จบลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันเกม FIFA 20 นะครับ ePremierLeague Invitational ซึ่งก็เรียกได้ว่าจบลงไปแบบตามความคาดหมายเลยนะครับเต็งหนึ่งของการแข่งขันในรายการนี้ได้ชัยชนะไปนะครับนั่นคือ Diogo Jota ครับเรียกได้ว่าดราม่าสุดๆครับสำหรับการแข่งขันในวันสุดท้ายซึ่งการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนั้นเป็นการพบกันระหว่าง Diogo Jota นะครับจาก Wolverhampton Wanderers พบกับ Dwight McNeil จาก Burnley และอีกคู่หนึ่งครับเป็น Trent Alexander Arnold พบกับ Raheem Sterling จาก Manchester City นะครับซึ่ง Dwight McNeil เองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการโชว์ให้เห็นว่าเกมรับของเขานั้นดีแค่ไหนครับในการที่จะต้านความแข็งแกร่งของนิวมาเปไว้ได้และสุดท้ายก็เบียดชนะมาในการดวลกันในช่วง Golden Goal เมื่อผ่านไปถึงประมาณนาทีที่ 60 นะครับของการแข่งขันในแมตช์ที่ 2 Golden Goal ในเกมนี้เนี่ยไม่ได้แข่งขันโดยการใช้นาทีที่ 91 หรือว่าดวลกัน 120 นาทีนะครับคือเริ่มเกมใหม่เลยแล้วใครทำประตูได้ฝ่ายนั้นเป็นผู้ชนะนะครับแต่ว่าแม็กนิวชนะเนมาเปได้มาสู่รอบรองชนะเลิศเจอกับ Diogo Jota ปรากฏว่าต้านไม่ไหวจริงๆครับเกมรุกของ Diogo Jota นั้นหลากหลายมากครับเขาแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถเล่นบอล direct ได้ดีเล่นบอลสั้นบอลยาวได้ดีด้วยนะครับ Diogo Jota เนี่ยแล้วก็ถล่มตัวไว้แม็กนิวเอาชนะเบอร์ลี่ไป 4-1 ครับทำให้ Diogo Jota ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปส่วนรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่ครับ Trent Alexander Arnold ครับก็เอาชนะทีมของราฮิมสเตอร์ลิงไปได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดราม่าเกิดขึ้นตลอดเลยนะครับเนื่องจากว่าราฮิมสเตอร์ลิงได้2ประตูก่อนนะครับขึ้นนำก่อนแล้วก็มีโอกาสยิงชนเสานะครับเกือบจะได้ประตูเพิ่มเป็น 3-0 ด้วยซ้ำแต่ว่า Trent Alexander Arnold ก็ต่อสู้ด้วยหัวจิตหัวใจครับกลับมาตามตีเสมอได้ 2-2 พอครบ 90 นาทีเสมอ 2-2 ก็ทำให้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่ 2 ในทัวร์นาเมนต์ที่การแข่งขันต้องไปถึงช่วง Golden Goal ปรากฏว่า Trent Alexander Arnold ได้ประตูชัยครับแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะได้ในรอบรองชนะเลิศ 3-2 ครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยราฮิมสเตอร์ลิงหนึ่งในประตูที่2เนี่ยมาจากการยิงจุดโทษด้วยนะครับของเซร์คิโอ อาเกวโรซึ่งก็จะเป็นจุดโทษเดียวที่เกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์นี้เลยก็ว่าได้นะครับในขณะที่รอบชิงชนะเลิศครับ Trent Alexander Arnold ได้ประตูขึ้นนำ Diogo Jota ก่อนครับแต่ว่า Diogo Jota ตามตีเสมอได้ทำให้ใน 90 นาทีเนี่ยเสมอ 1-1 ต้องต่อเวลากันออกไปนะครับปรากฏว่า Golden Goal เป็น Diogo Jota ทำได้ดีกว่าครับชนะไป2-1 หลังเกมครับเทรนต์ก็ยอมรับนะครับว่า Diogo Jota นั้นโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสเข้าสู่พื้นที่อันตรายได้บ่อยครั้งมากกว่านะครับส่วน Diogo Jota เองก็ยอมรับว่าการเข้าถึงพื้นที่อันตรายของเขาเนี่ยโดนดักทางโดยการเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยมของ Trent Alexander Arnold ก็ทำให้การแข่งขันเนี่ยมันเข้มข้นสูสีแล้วก็ให้เครดิตว่าเทรนต์ก็ถือว่าเป็นคู่ชิงที่ยอดเยี่ยมสมน้ำสมเนื้อจริงๆครับ สุดท้ายแล้วนะครับ Diogo Jota สามารถคว้าแชมป์ ePremierLeague Invitational ได้สำเร็จครับ